หกโมงยี่สิบนาทีนะครับ มาเดินเล่น ทุ่งนานะครับ คือไม่ได้มา สิบ สิบกว่าวัน ข้าวก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับ เนี่ย ข้าวสามเดือนเนาะ นะครับอีกไม่กี่วันก็จะได้เกี่ยวแล้วครับ เริ่มเหลืองแล้วครับตอนนี้ เริ่มเหลืองแล้ว คือกลางวันมาไม่ได้นะครับ ร้อนจริงๆนะครับ ร้อนร้อนมาก สี่สิบกว่าองศาแล้วเนี่ย มาหกโมงตะวันตกดินแล้วก็มาได้นะครับ ไม่ไหวกลางวัน <laughs> มาชมทุ่งนา ต้องมาเวลานี้นะครับ เริ่มเหลืองแล้วนะครับ เริ่มเหลือง ข้าวเหลืองแล้วนะครับ ใกล้แล้วครับ ก็จะได้เกี่ยวแล้วแหละไม่กี่วันเนี่ย ครับ อันนี้หนังรังนกนะครับเนี่ย รังนกอยู่ต้นน้อยนา นกอะไรเนาะนี่ นกรังนก คือแดดร่มลมตกแล้วก็มาได้นะครับ เดินเล่น ไม่ได้มาสิบกว่าวันก็อย่างนี้แหละ ครับเอาเหลืองละ ตะวันอยู่ไกลๆนู้นนู่นนะเดี๋ยวซูมให้ดู นู่นนะ ไกลๆนู่น ครับ อยู่ที่เดิมนะครับ ทุ่งนาหลังบ้านตำบลบางหลวงนะครับ ปทุมสายในนะครับอำเภอเมืองปทุมธานี วันนี้วันหยุดนะครับ พามาเดินเล่น เหลือง เหลืองอาราม ถ้าไม่กี่วันนี้ก็จะได้เกี่ยวแล้วแหละเนาะ ประมาณนั้น แน่ใจถึงอาทิตย์หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ เหลืองอาราม เหลืองอาราม เหลืองอารามเหลืองอาราม น้ำท่าก็ยังสมบูรณ์อยู่ เสียงนกบินกลับรังแล้วนะครับ กลับรัง ข้าวเหลืองอารามแล้ว บินกลับรัง อืมหมุนอ่ะ กลับรังบินกลับรัง เห็นไหมนะ โอ้มีหอยมีปูมีปลานะครับ กลับรัง นกก็ นั่นแหละ นะ เยอะเหลืองนะครับ ไม่มีฝนเลยนะครับ มีตั้งแต่เดือนมีนานู่นละมั้ง ตกเดือนมีนาพอเมษามาก็ไม่มีเลย ครับเนี่ย ครับผม